เกิดอะไรขึ้นค่ะ เมื่อทางเพจแพรวพราว พี พี Music Official นะคะ ออกมาประกาศนะคะ งานโดนยกเลิกไป สาม งานรวดเลยค่ะ โอ้โห งานนี้แฟนคลับก็ให้กำลังใจกันเยอะมากๆนะคะ ก็ด้วยสถานการณ์แหละค่ะ คุณผู้ชมค่ะ ก็เลยอาจจะโดนยกเลิกเป็นเรื่องปกตินะคะ ซึ่งก็ได้รับผลกระทบกันทุกๆวงอยู่แล้ว ไม่ใช่ทางวงแพรวพราวแสงทองอย่างเดียวนะคะ ซึ่งหลายๆคนเนี่ยดราม่าค่ะว่า เอ้ยทำไม โดนยกเลิกนะคะ กับวงแพรวพราวอย่างเดียวเลย ทำไมวงแพรวพราวไม่มีงานนู่นนั่นนี่ ซึ่งมันก็ได้รับผลกระทบทุกวงนะคะ ที่จินสังเกตอยู่เนี่ยหลายๆคนก็ได้ออกมาโพสต์อยู่นะคะ ทางหัวหน้าหมอลำหลายๆวงเนี่ยค่ะ ก็พูดอยู่นะคะว่า เอ้ยงานอ่ะโดนยกเลิกอยู่หลายงานนะคะ คิวงานแบบ แบบไล่เอียดเลยนะ คุณผู้ชมค่ะที่เขาแบบโดนยกเลิกค่ะ ไม่ใช่แค่วงแพรวพราวอย่างเดียวนะ คุณผู้ชมอย่าเพิ่งดราม่าเข้าใจผิดกันไปนะคะ ซึ่งทางเพจแพรวพราวแสงทองนะคะ หรือว่าแพรวพราว พี พี Music Official นะคะได้ออกมาประกาศค่ะบอกว่าวันที่ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายนนะคะ ที่เมืองทองค่ะ แล้วก็วันที่ ยี่สิบหก พฤศจิกายนที่กำแพงเพชรค่ะ และวันที่ หก ธันวาคมนะคะ ที่กำแพงเพชรงานจัดไม่ได้ยกเลิกทั้งหมด สาม งานรวดนะคะ ซึ่งก็อาจจะเป็นงานใหญ่นะคะ หรือบางบางสิ่งบางอย่างไม่สามารถจัดได้นะคะ เพราะว่าตามสถานการณ์เนาะคุณผู้ชมค่ะเนื่องด้วยสถานการณ์ตอนนี้ อ่าเราก็ต้องเข้าใจค่ะ ปรับตัวกันไปนะคะ ซึ่งก็ไม่เกี่ยวกับดราม่าหรือไม่เกี่ยวกับชื่อเสียงทางวงแต่อย่างใด อาจจะเกี่ยวข้องกับสถานการณ์นะคะ อย่าเพิ่งไปดราม่าค่ะว่าเปรียบเทียบค่ะว่าวงอื่นงานเยอะนะคะ วงแพรวพราวไม่มีงานเลยนู่นนั่นนี่นะคะ ก็มีมาเรื่อยๆอยู่นะคะ ที่ยังเห็นนะคะ ก็ยังมีเข้ามาอยู่นะคะ แต่โดนยกเลิกไปมันก็เป็นเรื่องปกติตามสถานการณ์ค่ะคุณผู้ชม ซึ่งครั้งนี้แฟนคลับก็มาให้กำลังใจกันเต็มเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นทางแฟนคลับทางหนุ่มซันแฟนคลับทางแม่แพรวนะคะ ก็มาคอมเมนต์ให้กำลังใจกันอยู่นะคะ วันนี้ก็มีคิวงานอยู่นะคะ คุณผู้ชมค่ะในวันที่ ยี่สิบเอ็ด ที่ผ่านมาก็มีคิวงานเหมือนกันนะคะ คือมันก็มีคิวงานเข้ามาเรื่อยๆนะคะ ซึ่งวันที่ ยี่สิบเอ็ด เนี่ยก็อัปเดตคิวงานเข้ามาเหมือนกันนะว่าอ่ามีคิวงานเพิ่มอีก สอง งานนะคะ ก็คือวันที่ สิบเจ็ด ธันวาคมนะคะ แล้วก็ ยี่สิบเอ็ด ธันวาคมนั่นเองนะคะ เห็นไหมมีคิวงานที่โดนยกเลิกไป แต่ก็มีคิวงานใหม่ที่ยังเข้ามานั่นเองนะคะ ซึ่งกระแสตอนนี้อาจจะโดนดราม่าหนักหน่อย แต่ว่าเรื่องงานเรื่องการแสดงคนที่ชอบเขาก็ยังชอบให้ความรักแล้วก็ความ support อยู่นะคะ คุณผู้ชมคะแต่เราก็เข้าใจละค่ะมันเป็นเรื่องปกติคนเรามีทั้งคนที่รักเรา แล้วก็คนที่ไม่ชอบเรามันเป็นธรรมดาอยู่แล้วนะคะ ซึ่งทางแม่แพรวเนี่ยเขาก็ต้องเจอดราม่าทุกวันเป็นเรื่องปกติค่ะ ซึ่งงานนี้นะคะจริงก็ไม่อยากให้ทุกคนมาดราม่ากันเนาะว่าวงแพรวพราวไม่มีงานนู่นนั่นนี่ที่จริงเนี่ยค่ะเราก็ ต้องปรับตัวตามสถานการณ์ที่มันเกิดขึ้นนะคะ ซึ่งตอนนี้ทางแม่แพรวเนี่ยเขาก็ยังมีคอนเสิร์ตเข้ามาเรื่อยๆค่ะ แล้วก็มีกิจกรรมนะคะ พาแฟนคลับทำนะคะ อย่างเช่นกิจกรรมฟุตบอลนะคะ มีแข่งฟุตบอลกันนะคะ เป็นฟุตบอลกระชับมิตรเนาะ ครั้งที่หกแล้วนะคะ เดินทางมาจนถึงครั้งที่หกแล้วนะคะ ก็ เป็นฟุตบอลนะคะของ ทางวงแพรวพราวแสงทองนะคะ ทาง เอส พี นะคะ แล้วก็มีการแข่งขันทั้งหกทีมเลยนะคะ ในวันนั้นนะคะ ซึ่งก็สนุกสนานกันเลยเนาะคุณผู้ชมค่ะ แล้วก็เป็นกิจกรรมที่แบบว่าเราได้แบบสานสัมพันธ์กันด้วยนะคะ โอ้โห เรียกได้ว่าการเตะฟุตบอลครั้งนี้ของทางแม่แพรวแล้วก็วงแสงทองเนี่ยก็โดนดราม่าอยู่เหมือนกันนะคะ ว่าอุ้ยจัดกิจกรรมเตะฟุตบอลเนี่ยบ่อยมากเลยนู่นนั่นนี่จริงไหมคะคุณผู้ชมแต่ก็อย่างว่าเลยค่ะ plan การจัดงานของแต่ละวงมันก็ไม่เหมือนกันเนาะคุณผู้ชมค่ะขึ้นอยู่กับความชอบแล้วก็ความพึงพอใจของแต่ละท่านนั่นเองค่ะ แล้วก็ฝากอีกเรื่องหนึ่งแล้วกันนะคะ ในวันที่ ยี่สิบสาม พฤศจิกายนนี้ใกล้จะถึงแล้วเนี่ยละค่ะเป็นงานกลุ่มปิดนะคะ ลิเกลำซิ่งนะคะ เดินทางมาถึง อี พี ที่สิบ แล้วนะคะ คุณผู้ชมขาฝากทุกคน support ติดตามให้กำลังใจด้วยก็แล้วกันเนาะ สามารถซื้อบัตรจับจองได้แล้ววันนี้นะคะ เป็นการนำเสนอเรื่องน้ำค้างหยดเดียวนะคะ จะมีความสนุกตื่นเต้นอะไรยังไง คุณผู้ชมต้องรอติดตามกันในกลุ่มอ่าคุณผู้ชมต้องรอติดตามกันในกลุ่มได้เลยนะคะ ซึ่งวันนี้นะคะก็เริ่มจับจองซื้อบัตรกันได้แล้วเนาะ โอ้โห ถือว่าเดินทางมาจนถึง อี พี ที่สิบ แล้วนะคะสำหรับลิเกลำซิ่งเนี่ย คุณผู้ชมเห็นไหมคะว่าความเป็นลิเกกับความเป็นหมอลำนะคะ มันมาอยู่ด้วยกันแล้วมันก็สามารถเข้ากันได้ไปกันได้นะคะ เราก็งงอยู่เหมือนกันนะคะ แต่ว่ามันก็เป็นอะไรที่แปลกๆ แต่ว่าลงตัวเนาะคุณผู้ชมค่ะ ถือว่าได้เห็นวัฒนธรรมทางอ่าของทั้งสองภาคมารวมกันนะคะ โอ้ย ถือว่ามันก็เป็นอะไรที่แบบว่าเข้ากันได้เนาะ แล้วก็แบบชื่นชมค่ะในตัวของทางแม่แพรว แล้วก็ทั้งหนุ่มซันเลยนะคะ ที่เข้ามาเรียนรู้ซึ่งกันและกัน แล้วก็เราได้เห็นทางหนุ่มซันอย่างเงี้ยค่ะ ร้องเพลงหมอลำ ร้องเพลงลูกทุ่งนะคะ ซึ่งเพลงหมอลำเนี่ยเราก็ไม่เคยเห็นที่ไหนมาก่อน ซึ่งทางหนุ่มซันเขาก็ตั้งใจร้องมากๆ แล้วก็สามารถทำออกมาได้ดีเลยค่ะ แม่แพรวเหมือนกันนะคะ ไม่เคยร้องลิเกเลย แต่เธอก็สามารถทำได้นะคะ ด้วยความสามารถของเธอเองนะคะ ฝึกฝนกันไปเรื่อยๆ แล้วก็สามารถทำได้เองนะคะ ซึ่งมันก็ออกมาดีทั้งคู่เนาะ คุณผู้ชมต้องต้องขอชื่นชมเลยจริงๆนะคะ อ่ะแล้วก็ชี้แจงอีกรอบนึงนะคะ ในวันที่ สี่ ธันวาคมเนาะ คุณผู้ชมค่ะที่มันมีดราม่ากันเกิดขึ้นนะคะ ว่าคิวงานเนี่ยมีการสับเปลี่ยนกันหรือว่าปรับเปลี่ยนตัวศิลปินกะทันหันจริงหรือเปล่านะคะ ซึ่งมันก็มีกระแสออกมาค่ะว่าทางแม่แพรวพราวแสงทองเนี่ยโดนเปลี่ยนตัวกะทันหันโดยที่ทางมีศิลปินท่านหนึ่งนะคะ เข้ามาเปลี่ยนตัวแบบปุ๊บปั๊บเลยนะคะทำให้เป็นกระแสดราม่าเลยช่วงหนึ่งนะคะ แต่ นะคะทางผู้จัดงานเขาก็ออกมาชี้แจงแล้วว่ามีการเข้าใจผิดกันนะคะไม่ได้มีการเปลี่ยนตัวเกิดขึ้นนะคะศิลปินก็ยังเป็นศิลปินคนเดิมก็คือวงแพรวพราวแสงทองเหมือนเดิมนั่นเองค่ะคุณผู้ชมค่ะซึ่งครั้งนี้นะคะ ทางผู้จัดเนี่ยค่ะ มีคิวงาน เอส พี แล้วก็ พี ยู เนี่ยคืออยากให้จัดร่วมกันคือหางานตรงกันยากมากนะคะผู้จัดเนี่ยเขาจะขออนุญาตใช้กลุ่มทางเพจคอนเสิร์ตจุดเริ่มต้น เอส พี แอนด์ พี ยู เนี่ยค่ะเป็นการ live stream งานกาชาดอำนาจเจริญนะคะจะมีขึ้นในวันที่สี่ธันวาคมค่ะซึ่งจะมีเฉพาะ เอส พี เท่านั้นเพื่อเคลียร์กลุ่มที่ค้างไว้นะคะก็เรียนแฟนคลับ เอส พี ได้ทราบกับ พี่ๆอย่างนี้เนาะคุณผู้ชมค่ะว่าสามารถรับชมได้ผ่านไลฟ์สดอีกช่องนี้นะคะซึ่งงานก็จัดปกติดำเนินการปกติศิลปินก็ยังเป็นศิลปินวงแพรวพราวแสงทองเหมือนเดิมไม่กล้าไม่ได้มีการสับเปลี่ยนหรืออะไรแต่อย่างใดนะคะคุณผู้ชมค่ะแล้วก็ทางแม่แพรวเนี่ยยังบอกขอบคุณนะคะทางผู้จัดอยู่เนาะคุณผู้ชมค่ะบางสิ่งบางอย่างก็อาจจะมีการเข้าใจผิดกันได้มันก็ไม่เป็นไรนะขอแค่แก้ข่าวให้มันถูกต้องนั่นเองค่ะคุณผู้ชมซึ่งตอนนี้กระแสดราม่าของทางวงแพรวพราวแสงทองอาจจะหนักหน่อยนะคะคุณผู้ชมค่ะก็ต้องเสพข่าวอย่างมีสติแล้วก็ดูด้วยนะคะว่าแหล่งข่าวเนี่ยมีที่มาที่ไปอย่างไรนะคะก็อย่างว่าเลยค่ะตอนนี้โลกโซเชียลมันไปเร็วมันแรงนะคะบางสิ่งบางอย่างเราเอาเราก็ตามไม่ทันเนาะเออข่าวมันไปเร็วนะคะเพราะฉะนั้นแล้วให้ทุกคนเสพข่าวอย่างมีสติซึ่งบางบางเรื่องนะคะทางวงเขาก็จะออกมาชี้แจงเองนะคะว่าเป็นอะไรยังไงซึ่งตอนนี้นะคะเรื่องแซงคิวกันหรือทับคิวกันเนี่ยมันก็ไม่มีแล้วเนาะก็เป็นการเข้าใจผิดนั่นเองนะคะซึ่งตอนแรกอาจจะแบบเอออาจจะจับจุดผิดนิดนึงนะคะก็ไม่เป็นไรให้อภัยกันเนาะคุณผู้ชมค่ะครั้งนี้ก็ดำเนินการปกตินั่นเองค่ะ ยังไงฝากเป็นกำลังใจให้ทางวงแพรวพราวแสงทองด้วยแล้วกันนะคะฝาก support กันต่อไปค่ะแล้วก็อย่าลืมไปอุดหนุนนะคะทางกลุ่มปิดนะคะลิเกลำซิ่ง อี พี ที่สิบในวันที่ ยี่สิบสาม พฤศจิกายนนี้ด้วยค่ะในกลุ่มปิดรับรองสนุกแน่นอนนะคะจะเป็นยังไงต่อไปนะคะต้องรอติดตามค่ะส่วนวันนี้จินเองต้องขออนุญาตลาไปก่อนนะคะถ้ามีข่าวสารอะไรใหม่ๆอัปเดตเดี๋ยวจินจะรีบมาอัปเดตให้คุณผู้ชมทราบกันเลยค่ะต้องขออนุญาตลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ